ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ໂບອິ້ງກຳລັງຊິອອກໄປຮັບນ້ຳຫວານ ແລ້ວກໍຊິພາກັນໄປຖ່າຍຮູບຕິດບັດເນາະ ໄປຖ່າຍຮູບໂບອິ້ງເອງ ມີວຽກຈຳເປັນຕ້ອງໃຊ້ເນາະ ຊິອອກໄປຖ່າຍຮູບ ອ່າ ຈັກໂລໜຶ່ງສອງໂລແຫຼະ ມາຮັບນ້ຳຫວານ ແຕ່ຊື້ລູກຊີ້ນ ນ້ຳອ້ອຍ
ไปซาวอ่ะ
ຈອກເທົ່າໃດ
เจ้าสิบห้า
ເອົາຈອກດຽວ ນ້ຳອ້ອຍ ມາແວ່ແຄມຂອງ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ລົງຫາດດອກ ນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່อั่นเทิงนี่ นั่งกินน้ำอ้อย ทรงผม นั่งไหม เอ้า เสียง
ฉันตื่น
เสียงหยัง แล้วจักหน่อยสิออกไปถ่ายรูปอยู่สีไค ร้านนี้ก็
อืมกวาง
ร้าน หมิงกวงว่ะ
กวาง
นี่แหละ อ้า ตาแซ่บหลายน้ำอ้อย เดี๋ยวให้เบิ่งข้างใน กินน้ำอ้อย
หมานอนอยู่หั่น
อยู่แคมน้ำของ อยู่ไส
เด้
มีหมาน้อยนอนอยู่ตูบ บ่น้อยแหละใหญ่แล้ว เออ แดดวิตามิน แซ่บ หวาน น้ำอ้อยสดๆ เอ้า เขาเจ้าลิ้นนั่นหยังเกาะ ว่าว จักหน่อยจึ่งสิไปถ่ายรูป ถ่ายรูปอันนั้น ยื่นอั่นสัมภาษณ์ไปเกาหลี บ่รู้ว่าสิได้ไปบ่ ต้องอั่นน่ะ เฮ็ดไปตามขั้นตอนหั้นแหละ เพิ่นบอกให้อันนั้นเตรียมรูปสิบสองใบแล้วก็ก๊อบปี้ใบตาดิน วันจันทร์เพิ่นสิมาเอานำ ນີ້ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນວ່າວ ເພິ່ນເຄີຍຫຼິ້ນບໍ່ ຕອນຍັງນ້ອຍເຂົາເຄີຍຫຼິ້ນໄດ໋ ແລ່ນຢູ່ອັນນັ້ນ ອັນກາງອັນ ວັດຫັ້ນນະ ກາງວັດນາແຮ່ຫັ້ນ ກັບທົ່ງນາ ທົ່ງນາສະໄໝເຂົາເຈົ້າກ່ຽວເຂົ້າແລ້ວ ແລ້ວມັນนั่นເປັນຕໍຫັ້ນນະ
ເອີ
ເອີ ແລ່ນຫຼິ້ນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ
ຂຶ້ນໄປບໍ່
ເອີ ໄປ
ເອີ
ອັນນີ້ແມ່ນເສັ້ນທາງແຄມຂອງ ອັນຟາກກຳນີ້ຈະໄປພຸ້ນ ອັນຫາດດອນຈັນພຸ້ນນະ ເສັ້ນທາງເປັນແບບນີ້ແຫຼະ ອັນນີ້ກໍຫາດ ຊື່ບ້ານວັດໄຕນ້ອຍເລີຍ ແລ້ວຟາກກຳນີ້ຫັນລົງໄປບ້ານສີໄຄ ເມືອງວາທ່າ ສີໄຄ ສີບຸນເຮືອງພຸ້ນແຫຼະ ໂຄ້ງຈົນສຸດທາງກໍຈະເປັນແບບນີ້ ຍາວໄປເລີຍ ເດ້ເດັກນ້ອຍຢ່າງເດ້ ເຂົາເຈົ້າຫຼິ້ນ ເຂົາເຈົ້າແລ່ນນັ້ນວາວ ໄປເຮົາຊິອອກໄປຖ່າຍຮູບລະ ໄປຖ່າຍຮູບ ປົກກະຕິອະໄລຂີ່ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ເລີຍ ຂີ່ມາຟາກກຳນີ້ບໍ່ໄດ້ ຂີ່ໄດ້ແຕ່ໄປພຸ້ນ ຂີ່ຊື່ ເບິ່ງຕຶກບັກໃຫຍ່ ຖ່າຍເຂົາເຈົ້າຢູ່ແຄມຂອງ ແມ່ຖ່າຍຮູບ ແມ່ຊັອບปิ้ง โก้ ซิงโก้พระเอกประจำช่อง อันนั้นเป็ด ไม่นะมากินน้ำเนี่ย ในคอกมีบ่กิน แม่ละสองแองเพิ่นมีเป็ดสองตัว ยังนอนอยู่หากนมาฮอดเฮือน มาอีกแล้ว
เอ้า นึกว่าไปนำเสด็จพ่อเสด็จแม่ เดี๋ยวนี้อั่นเป็ดแม่ป้าน่ะมันเป็ดกาบซึ่งเป็ดเทศ
อืม
แล้วมันออกมาเป็นเป็ดกาบ
อืม
แล้วเจ้าเห็นบ่อยู่ในคลิปอันน่ะ เอ้า คนบ่ไปซึง
งัว
งัวนี่เนาะ ออกมาเป็นคนอันนี้บ่
<laughs> บ่มันคล้าย
เขาเจ้าจั่งเฮ็ด
เขาจังเฮ็ดว่า
มันคล้ายๆเออ
ขามันนั่นเป็นขางัวเนาะ
อืม
ขางัว
แล้วผิวเป็นผิวคน
คนหัวนี่นะ หากแต่ว่าเขาถ่ายบ่อันนั้น
อืมอืมอืมมันเป็นงัว
บ่แม่น
อันไก่แบบบ่สมประกอบนะ
เออ แบบคืออันนั้นแบบอันคนนี่นั่นน่ะ
อืม
เกิดมาแล้วแบบแข้งขางอแงคืออีโง่งอีเง่งอะนะ
อืม สปีชีส์แบบเข้ากันบ่ได้คนกับสัตว์
อัน
แต่มึงจะให้กูแบบ
แม่ป้าอั่นเป็ดแม่ป้าหั่นน่ะเป็ดเทศฟักอยู่หั่นน่ะ ถ้ามันแตกออกมาเป็นเป็ดกาบ หมายความว่าข้อยสิกลับ อั่น เก็บเป็ดกาบมันเข้าใหม่
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยจะไปเบิ่งไก่
ข้อยสิให้เป็ดเทศน่ะมันซึงเป็ดเทศซะก่อน ข้าวโพดก็เหลือห้าตู้เป็นกาบเบิด หากเป็ดเทศฟักได้ล่ะ
อืม
ไข่เป็นกาบหนีก็แสดงว่ามันนั่นกาบเซิงซะตั่ว มาแล้วว่ะ
อืม
อันบีบแกอิหยังมา บีบแกหมาว่ะ
บีบไล่หมา
อ๋อ
อืมมันกระดูกไงฮะ
อืม
เป็นสาระ นิดน้อย
เอาหมอพาลูกไปอิหยังเกาะซาวเก็ตอิหยังเกาะแม่ป้าเว้า
งานอาหาร
เจ้าอนุอุณาฮ้านอาหารน่ะนะ
งานอาหารลาว
ข้อย
เช้าๆรถบักหลาย
เขาเปิด
รถหลายเด้
ฮะ
เต็มเบิดนั่นทางอะนะ
กะแท้ ข้อยหั้นบ่อยากชวนพวกเจ้าไปซื่อซื่อ ข้อยย้านเบิดเงิน
มื้ออื่นไปบ่ไปเชียงควนบ่
ไปเชียงควนเฮ็ดหยัง
เอ้า เขาเจ้าเฮ็ดสวนดอกไม้ บักงามงาม ไปกินข้าวสวย
มันสิบ่เสียเงินอีกหวา
แล้วก็มา เอ้าก็
<laughs>
<laughs> น้ำมันเกลือใส่เลย
โอ้ มันขี่ไปนี่
อืมขี่ไปใกล้ๆเนี่ย
ไปบ่
แล้วไปตลาดสีไข่
ไปบ่
บ่ ถามเจ้านั่นแหละ ไปเชียงควน
มื้ออื่น
ไปไป
อันเพราะว่าไอ้ลิงเรามา ไปสวนดอกไม้ ไอ้บิวตื่นแล้ว